สัมภาษณ์ปุกกี้หน่อยปุกกี้นี่นี่นี่ไงครับว่าต้องโฆษณาให้
ว่า
ในอย่างคนยังคำบ้านเราสิของคนอีสานแซ่บบ่เป็นยังไง
โอ้ยสุดยอดค่ะแซ่บหลาย
ปุกกี้มักยัง
คุกกี้มักน้ำตก
ที่คุณนึกว่ามักตำบักหุ่งอีเจิดทีมอยู่ถามเรื่องยังยาก
บอมดีไปก่อนจะได้แล้วบอกว่ามักน้ำตก
น้ำตกก็อร่อยแต่ผมชอบก้อยดิบเนี่ย
ก็กินไม่เป็นเนาะดิบกินเป็นบางอย่าง
ก้อยขมต้มแซ่บอะ
ก้อย ฝานชอบอะไรครับ
ชอบก้อยครับ
นั่นก้อยดิบอีกละแซ่บไปเหลียแน่นอนเลยไอ้หมึกอะหมึกยังกับก้อย
หมึกหมดเลย หมึกโค
หมึก
หมึกโค
โคก็อร่อย
มันมีตัวอย่างจากตอนเลยนะ
ขอบคุณท่านเดชครับนี่ท่านเดชหน้าตา นี่แหละครับผู้หญิงถึง30 ล้านงวดต่อไป
ยังไม่ได้ซื้ออยู่
กูบ่ทันได้ซื้ออยู่
ซื้อหรือยัง
หกตัวร้อยกูยังบ่ทันเอาอยู่
ตัวร้อย ตัวร้อยมันต้องซื้อ
ยังบ่ได้ซื้ออยู่สิ
พี่ได้แนวแสบๆนะครับเด้อพี่น้อง ผ่านมาทางนี้ก็สกลนครบ้านเฮานี่แหละครับเบิ่งว่าจัก
แวะมาได้ครับแวะมาได้
เบิ่งรถจักแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งรถเหลือแต่หอมบัวว่ะ
หอมบัวก็ยังแซ่บเลย
แซ่บอีหลีเด้อ ปกติผมก็บ่ค่อยได้กินดอกโดนๆเทื่อครับ โดนๆเทื่อ
แซ่บก้อยก็แซ่บมาก
ขอบคุณเพื่อนเดชหลายๆครับเดี๋ยวมาพ้อกันเดี๋ยวมาเที่ยวกัน
ต้องย้อนไปสัก10 ปีให้หลังเนาะกินก้อยมันแขวมันนั่นนะ
เออ ก็สุดยอด
แขวบ่ค่อยดีมันกินหยังก็บ่ค่อยปานใด
ขอบคุณเพื่อนเดชหน่อยปุ๊ก
อ๋อขอบคุณเพื่อนนะคะขอบคุณนะคะ
เอ
ว่าสวยงามบอ
อ สวยงามมาไหว้สวยๆ
ผมบอกว่าบัตรบูด
ไหว้สวยๆไหว้สวยๆไหว้สวยๆ
มือเขา
มันเฒ่าแล้วนะ
ไหว้สวยๆมันสิบวชแล้วไหว้สวยๆเอาขอบคุณเพื่อนเดชนะเพื่อนขอบคุณเพื่อนเดชนะ
เอาสิบวชได้ใช่ไหม มาเที่ยวหนามาอยู่วัดเนาะจะได้ไปหากันเนาะ
อืมอืม
ขอบคุณเพื่อนเดชนะเพื่อนเดชเพิ่งพามากิน
โอ้กูข้าไปจิ้มแขวอยู่ ข้าไปจิ้มแขวอยู่ทำได้
ข้ามากินเผาบ่เป็นหยังดอก ต่อไปเขาสิไป
แต่ว่ามันอยู่ข้างในมันบ่โล่ง
อยู่ข้างในมันกู้เนาะ
ธาตุพนม
เราจะไปไหว้พระ
มันอยู่กับห้องใช่ไหม
มัน
ธาตุพนมนะครับ
เขาเฮ็ดหม้องพักสำหรับคนที่เอางัวมาส่งกินซื่อๆ
เออ ต้อนรับลูกค้าได้แม่นพวกสมาชิกซื่อๆนะ
เออนั่นซื่อๆกินสมาชิกเขาซื่อๆมันบ่กินเขา
กับพวกมาซื้อของนิดหน่อยแค่นั้น
เออมาซื้อไอ้พวกมา
ไป มันไม่ใส่
เอาหัวอาหารพวกหยังจังนั่นน่ะ
ต่อไป <coughs> ไหว้พระธาตุพนมเนาะ
อ่า
ทำบุญ ไปทำบุญไปไหว้พระเอาสิริมงคลสมรส
มีมงคลสมรสอีก
ลืมให้เบิด
<laughs> เอาลีได้เพื่อน
โอ้ยเฮียก็เปลี่ยนได้ครับ
เรายืมตัวนี้นี่
ก่อน ก่อนถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ดีแล้วดีแล้ว
นี่ห้าตัวลีนี่เพิ่นบริจาคให้
ผมมันก็ยืมสิ
มูลนิธิ900 ล้านบ่990 ล้านบ่ นี่ล่ะ
ไม่ได้บริจาคหมดนะ
ร้อยกว่าล้าน
เออ 909 ล้าน
ที่ว่า ที่ว่ากูมีเงินหาเครื่องหาตะลิ
แล้วถูกต้องกันละ ถูกต้องแล้ว
จะซื้อเรา
สมควรแล้วล่ะสมควรอุดหนุนเรา
แล้วกูใส่ผู้เดียวกูก็สามเครื่องแล้ว
ต่อไปนี่ในประเทศไทยนี่ยี่ห้ออื่นเจ๊งเบิดอยู่ เราขึ้นในสังคมได้เจ้าสัว เราบ่โฆษณาน้ำหอมเราบ่คุยน้ำหอมเด้ เราบ่โชว์ออฟเด้
อืม
เราบ่ได้ประกาศว่าจะนั่นนั่นนี่เด้ เราเต็มใจให้ ขอให้เจ้าสัวฮาตาลิกับเจ้าสัวเดชเจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อ
ตายดีเนาะ
อ่า
ตายได้ดีเนาะ
ยังเป็นสัวอยู่ใครตัวบ่สัวนะมันเคยสอเสืออยู่
ครับ อ้าว ทริปต่อไปสิพากันไปไหว้พระครับผม
นั่นสุนี่เว้าดูได้แน่ลงมาเลย
ไปวัด ไปวัด ครับผม